กวนอิม สวัสดีที่รักของฉัน ฉันคือกวนอิมและฉันมีความสุขมากที่ได้มาที่นี่เพื่อพูดคุยกับพวกคุณทุกคนวันนี้ฉันจะนำเสนอขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเสด็จสู่สวรรค์ของคุณซึ่งก็คือการทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวัน จากประสบการณ์ส่วนตัวของฉันและปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมคนอื่นๆที่ได้ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์อาศัยอยู่บนโลกใบนี้มันไม่มีทางลัดเมื่อต้องเข้าสู่กระบวนการบรรลุธรรมสิ่งมีชีวิตแห่งกาแลกติกและแสงสว่างกำลังช่วยเหลือในการเปลี่ยนแปลงของคุณเท่าที่พวกเขาได้รับอนุญาต ส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับมนุษยชาติที่จะทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นเพื่อที่จะสามารถย้ายไปยังโลกใหม่5มิติได้เป้าหมายของทุกคนต้องมุ่งไปที่การทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวันโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆคุณต้องทำสมาธิแบบเงียบให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เท่านั้นคุณถึงจะละทิ้งอัตตาช่วยปลดปล่อยจิตวิญญาณให้เข้ามาอยู่เหนือชีวิตของคุณให้จิตใจเป็นอิสระจากมิติ3ได้ จิตใจของคุณจำเป็นต้องเป็นเจ้านายของคุณไม่ใช่เป็นผู้รับใช้ ในข้อความของเราเรามักจะพูดถึงการทำสมาธิแบบเงียบทุกวันอยู่เสมอ ตอนนี้ฉันจะให้คำแนะนำคุณเกี่ยวกับวิธีการทำสมาธิแบบเงียบและสิ่งที่คาดหวังจากการทำสมาธิแบบเงียบ ขั้นแรกคุณต้องหาห้องหรือบริเวณที่เงียบสงบในบ้านของคุณไม่มีเสียงดังหรือกลิ่นแรงๆที่จะรบกวนสมาธิของคุณ จากนั้นคุณเลือกตำแหน่งที่สบายไม่ว่าจะเป็นการนั่งหรือเอนกายนอนเช่นนั่งบนเก้าอี้หรือโซฟานอนบนโซฟาหรือเตียงเป็นต้นไม่จำเป็นต้องเป็นท่านั่งสมาธิแบบเดิมๆ เช่นนั่งขัดสมาธิบนพื้นท่านั่งขัดสมาธิบนพื้นคนทางประเทศในเอเชียมักทำกันเพราะว่ามันรู้สึกสบายสำหรับพวกเขา ชาวตะวันตกเลียนแบบชาวตะวันออกโดยทำท่านี้พวกเขาคิดว่าควรนั่งแต่ในท่านี้ซึ่งไม่เป็นความจริง ต้องเป็นท่าที่สบายไม่ว่าจะท่าไหนก็ตามมิฉะนั้นหากท่านั่งสมาธิไม่ผ่อนคลายหรือไม่สบายตัวคุณจะไม่สามารถนั่งสมาธิเงียบๆได้ เพราะร่างกายของคุณจะดึงความสนใจคุณออกไปเพราะความไม่สบายกาย นอกจากนี้คุณควรทำสมาธิเงียบๆเป็นการส่วนตัวหากคุณทำเพื่อให้คนอื่นเห็น คุณก็กำลังเติมเต็มอัตตาของคุณและคุณจะไม่ได้รับประโยชน์ทางจิตวิญญาณใดๆจากมันแต่อัตตาของคุณจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาแทน เว้นแต่ว่าคนในห้องหรือบริเวณเดียวกันกับคุณในบ้านของคุณกำลังนั่งสมาธิด้วยก็ไม่เป็นไร เมื่อคุณเลือกตำแหน่งได้แล้วให้หลับตาคุณจะมีความคิดมากมายวิ่งผ่านหัวของคุณพยายามอย่ายึดติดกับความคิดนั้นหรือปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นครอบงำแต่ให้ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นผ่านเข้ามาและออกไป เมื่อคุณหลับตาอยู่ในความเงียบแล้วจุดประสงค์ทั้งหมดก็คือพยายามสัมผัสถึงจิตสำนึกสากลภายในและรอบๆร่างกายของคุณและไม่คิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆมากเกินไปโดยตั้งใจว่าจะไม่เห็นแก่ตัวหรือมีวาระซ่อนเร้นใดๆคุณนั่งทำสมาธิให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อคุณรู้สึกว่านั่งสมาธิไม่ได้อีกต่อไปหรือรู้สึกว่าถูกกดดันคุณก็เพียงแค่หยุดทำและหันไปทำสิ่งอื่นๆที่คุณต้องทำในแต่ละวัน คุณควรทำซ้ำอย่างน้อย 2-3 ครั้งหรือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อคุณมีเวลาว่างตลอดช่วงกลางวันและกลางคืนทุกครั้งที่คุณทำสมาธิในความเงียบร่างกายของคุณจะสัมผัสกับแสงซึ่งจะเริ่มกระบวนการเปลี่ยนร่างกายของคุณให้เป็นร่างกายแห่งแสงนอกจากนี้แสงยังถูกปลดปล่อยสู่โลกนี้และไปในสถานที่ที่ต้องการแสงในที่สุด เมื่อคุณทำสมาธิอย่างเงียบๆและพยายามสัมผัสจิตสำนึกสากลภายในและรอบๆร่างกายของคุณมันจะแสดงการมีอยู่ของจิตสำนึกสากลต่อคุณด้วยบางสิ่งบางอย่างง่ายๆ เช่นมีบางสิ่งบางอย่างสัมผัสคุณเบาๆบนไหล่ของคุณหรือที่ใดก็ได้บนร่างกายของคุณหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของคุณที่เริ่มคันอยากเกาบริเวณนั้นแต่ให้พยายามจดจ่อกับบริเวณนี้ของร่างกายที่คัน หากสุดท้ายแล้วคุณไม่สามารถทนต่ออาการคันได้คุณก็เพียงแค่เกาบริเวณนี้เท่านั้นเมื่อคุณเริ่มมีอาการคันตามร่างกายอย่างต่อเนื่องระหว่างทำสมาธิแบบเงียบๆจิตสำนึกสากลของคุณจะไม่แสดงการมีอยู่ของมันต่อคุณอีกตอนนี้มันจะพยายามบำบัดรักษาส่วนต่างๆของร่างกายคุณซึ่งจำเป็นต้องรักษาอาการคันจะรุนแรงขึ้น ในที่สุดส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่รู้สึกเจ็บปวดก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าบริเวณเหล่านั้นได้รับการบำบัดรักษาจากพลังงานที่มองไม่เห็นอยู่ ไม่เพียงแต่จะคันมากขึ้นเท่านั้นแต่ยังรู้สึกเหมือนว่าความเจ็บปวดนั้นรุนแรงขึ้นและถูกดึงออกจากบริเวณที่มีปัญหาแล้วก็หายไปอย่างสิ้นเชิง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกคันตามร่างกายระหว่างทำสมาธิแบบเงียบคุณควรพยายามเพ่งจิตเพ่งความสนใจไปที่บริเวณนั้นและพยายามอย่าเกา ถ้าคุณยังคงทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆอาการคันจะหายไปในที่สุดและคุณจะรู้สึกถึงสิ่งอื่นแทน ซึ่งฉันไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้เพราะไม่มีอะไรในโลกมนุษย์ที่คุณสัมผัสที่จะมาอธิบายสิ่งนี้ได้ตรงจริงๆคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเบาสบายภายในกายและรอบๆร่างกายของคุณ นี่คือขั้นเริ่มต้นในการที่คุณรู้สึกถึงร่างกายแห่งแสงมิติที่5ของคุณแนวคิดในการทำสมาธิแบบเงียบทุกวันคือการทำสมาธิให้เป็นนิสัยเป็นเหมือนการหายใจที่เป็นส่วนหนึ่งของวันอย่างเป็นธรรมชาติ หลังจากฝึกทำอย่างนี้เป็นเวลานานพอสมควรคุณจะอยู่ในภาวะสมาธิตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามเนื่องจากคุณจะมุ่งเน้นไปที่การรู้สึกถึงการมีอยู่ของร่างกายแห่งแสงจิตสำนึกสากลของคุณเป็นหลัก ร่างกายจะสงบสุขและมีความรักเสมออยู่ภายในและรอบๆร่างกายของคุณ หลังจากที่คุณอุทิศตนให้กับการฝึกสมาธิแบบเงียบทุกวันร่างกายของมนุษย์มิติ 3 ของคุณจะเปลี่ยนเป็นร่างกายแห่งแสงแห่งกาแล็กซี่ 5 มิติ หลังจากนี้เมื่อคุณเดินคุณจะไม่รู้สึกถึงเท้าหรือไม่รู้สึกถึงทั้งตัวเลยคุณจะรู้สึกถึงการมีอยู่ของจิตสำนึกสากลซึ่งจะเบาและไร้น้ำหนักเหมือนกับสายลมพัดเบาๆสภาพอากาศจะส่งผลเสียต่อคุณน้อยลงมาก เพราะคุณจะไม่รู้สึกร้อนหรือหนาวมากนักนอกจากนี้คุณจะไม่มีความคิดใดๆในหัวของคุณมันจะเงียบแทนที่จะพยายามคิด คุณจะรอให้ข้อมูลมาถึงคุณเองซึ่งจะง่ายกว่าและไม่ต้องใช้ความพยายามมากเมื่อเทียบกับการคิดผ่านจิตใจสามมิติคุณจะไม่มีความคิดด้วยซ้ำว่าจะพูดคำใดต่อไปแต่จะเป็นคำหรือวลีที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม ในที่สุดเมื่อการทำสมาธิแบบเงียบจะกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของคุณการทำสมาธิแบบเงียบจะกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการชาร์จพลังให้กับร่างกายแห่งแสงของคุณด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณ ความแข็งแกร่งและรักษาการเชื่อมต่อที่แข็งแกร่งกับจิตสำนึกแห่งความจริงและแสงสว่างของจักรวาล รู้สึกถึงความเบาสบายและความรักภายในร่างกายและรอบๆร่างกายของคุณและรู้สึกถึงพลังและความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งที่มาจากสิ่งเหล่านี้ หลังจากนั้นคุณจะสามารถทำสมาธิแบบเงียบๆได้ในทุกท่าไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือนอนแม้แต่เวลาที่คุณจะลืมตาก็ตามและคุณจะอยู่ในภาวะการทำสมาธิเกือบตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะทำอะไรตลอดทั้งวัน หรือทั้งคืนก่อนจะหลับไป ทั้งนี้เพราะคุณมุ่งเน้นไปที่การรู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งและเปี่ยมด้วยความรักของจิตสำนึกสากลภายในกายและรอบๆร่างกายของคุณเป็นหลัก ขณะใช้ชีวิตในเมทริกซ์3มิติคุณได้ดูดซับความคิด และการดำรงอยู่ทางวัตถุนิยมทั้งหมดพร้อมกฎเกณฑ์นับล้านเกี่ยวกับการเป็นมนุษย์3มิติซึ่งมักจะประสบปัญหาบางประการในชีวิตและมักจะมีสุขภาพไม่ดีขาดความเยาว์วัยไม่มีความแข็งแกร่งขาดพลังงานขาดสติปัญญาขาดความมั่งคั่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่กฎสากลแต่เป็นเพียงความเชื่อที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งแยกตัวคุณออกจากจิตวิญญาณและจิตสำนึกสากลของคุณอย่างสิ้นเชิงการทำสมาธิแบบเงียบต้องกลายมาเป็นส่วนสำคัญในกิจวัตรประจำวันของคุณแบบเดียวกับการหายใจ อาจารย์ทางจิตวิญญาณทุกท่านตั้งแต่พระพุทธเจ้าศาสดามูฮัมหมัดพระเยซูพระกฤษณะเหล่าจื้อซานัตกุมารพระแม่กาลีล้วนประสบกับทุกสิ่งที่กล่าวไว้ในวันนี้และยังพบมากกว่านี้อีกพวกเขาทั้งหมดต้องใช้เวลาหลายภพชาติจึงจะค้นพบความจริงอันล้ำลึกเกี่ยวกับการทำสมาธิแบบเงียบนี้ นี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเขาทั้งหมดได้ขึ้นจากแม่ธรณีไปสู่มิติที่สูงขึ้นขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้หรือไม่ ขอบคุณทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กซี่โปรดให้ทุกคนรับความรักอันสูงสุดของฉัน จงเป็นหนึ่งเดียวกับจิตสำนึกแห่งจักรวาล กวนอิม เอเรนาเวลา เกรซ ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็ก แปลโดยซีเรียสเชียงราย